เรานะครับโอ้มีมีมีตัวมีตัวมีตัว นู่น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 ฝั่งนู้นโอ้ยิบปืนผิด นี่ต้องใช้ปืนนี้นะเรียบร้อยนะคิวแรกนะครับ นี่ก็โชคดีนะ รอชมจังหวะนี้นะครับสำหรับพ่อหนุ่มชุดดำนี้นะเล่นเหลี่ยมกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับประมาณ สี่ห้า นาทีนะเสร็จเราแน่นอนนะครับ
Double kill.
เรียบร้อยนี่นะครับ บอกได้เลย ว่าเหลี่ยมนั้นสู้เราไม่ได้นะครับเขาอาจจะเล่นเก่งกว่าเรานะแต่ว่าเล่นเหลี่ยมนี้เขาก็สู้ มีคนอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนตัวนี้น่าจะตัวตึงนะ เดี๋ยวเราดักเลยนะ ดักบันไดก่อนเลยนะครับ ดักบันไดดักบันไดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Triple kill.
โอ้โหก็ก็เรียบร้อยนะผ่านยาก่อนนะมีตัววิ่งขึ้นมานะทางประตูฝั่งนู้นนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวตึงนะทุกคนมาแล้วนะครับนี่ตั้งไอวอลใส่หน้าไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะเสร็จเรานะตัวตึงขนาดไหนก็เสร็จเราได้นะ ต้องเก็บทีละตัวนะครับขอให้มาทีละตัวนะอย่ามาพร้อมกันเด้อ มาพร้อมกันนี่แบบว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบ
Dominating.
เรียบร้อยนะโอ้โหนะ เดี๋ยวเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเหลือน้องก๊อตจีนะน้องก๊อตจีได้ยินเสียงเท้าอยู่แถวนี้นะ เนี่ยอยู่ฝั่งนี้แหละนะครับ น้องก๊อตจีนะนี่ไงวิ่งเข้ามาแล้ว ยิงยิงยิงโอ้โห ยังยังยัง เรียบร้อยเย่ได้แชมป์นะครับ